สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะเราจะมาลองทำแบบ DIY สูตรหมักผมกันบ้างเพราะว่าพิมเคยใช้หมวกอันนี้สอนวิธีการใช้ไปแล้วนะคะแต่ทีนี้เนี่ยพิมก็แบบว่าเราก็ใช้แค่ครีมหมักหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราซื้อมาเป็นขวดๆเป็นอะไรใช่ไหมคะแต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยพิมจะมาให้ดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างที่เราสามารถผสมเองที่บ้านได้นะคะเราหาจากในตู้เย็นหาตู้กับข้าวอีกแล้วนะพิมเป็นประเภทว่าอะไรที่มีอยู่ในตู้กับข้าวสามารถเอามาชโลมตัวได้นะคะทำตัวก็แล้วหน้าก็แล้วขัดปากขัดอะไรไปหมดแล้วนะคะเหลือเส้นผมนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวในวิดีโอนี้พิมพ์ไปสระผมก่อนนะคะวันนี้สระสองรอบเลยว่าคันคันมากนะคะเอาละค่ะไปสระผมกันค่ะ ก่อนอื่นมาดูส่วนผสมที่พิมพ์ชอบจะใช้นะคะเดี๋ยวนะแน่นอนก่อนจะทำอะไรเราต้องหวีแปรงผมให้เรียบร้อยนะคะวันนี้เนี่ยพิมพ์เลือกที่จะใช้ ชามชิซุกะ <laughs> โอ้ของตกอีกแล้วนะคะก็อันนี้จะเป็นเจ้าที่คลุมผมนะคะเดี๋ยวจะนี้ค่อยคลี่ให้ดูตอนเราจะเริ่มทำนะแล้วก็แน่นอนค่ะต้องมีช้อนที่ใช้ในการผสมพิมพ์ชอบใช้ช้อนโยเกิร์ตนะคะเพราะใช้แบบทิ้งได้เลยสูตรที่พิมพ์จะใช้เป็นประจำเนี่ยนะคะคือน้ำมันมะกอกนะคะน้ำมันมะกอกอันนี้เป็นน้ำมันมะกอกที่แบบ ทานได้นะคะใส่สลัดหรือจะเป็นพวกน้ำมันมะกอกขวดเล็กๆที่เขาขายในร้านขายยาอะไรเงี้ยขวดละ20-30 บาทพวกนั้นก็ใช้ได้เช่นกันนะคะไม่ต่างกันเพียงแต่ว่าในเมื่อพิมพ์มีอันนี้อยู่แล้วพิมก็จะไม่เดินออกไปซื้อขวดละ20-30 บาทเพิ่มอีกเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มต้นทุนนะแล้วก็พวกน้ำผึ้งอะไรพวกนี้นะคะซึ่งจะเป็นน้ำผึ้งแบบน้ำผึ้งไซเดอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะส่วนที่พิมพ์ชอบผสมลงไปกับไอ้พวกนี้ก็คือจะเป็นพวกครีมหมักทั้งหลายไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามนะคะที่มีนะจะเป็นแบบที่เป็นครีมเป็น oil นะคะสามารถผสมลงไปได้หมดเลยหรือจะเป็นแบบมัดก็ได้เช่นกันนะคะแต่สำหรับวันนี้ที่พิมพ์เลือกที่จะเอามาผสมกันนะคะมี3อันก็คือจะมีน้ำมันมะกอกนะคะมี น้ำผึ้งแล้วก็มีเจ้าอันนี้ค่ะ นะคะที่เป็นแบบว่าเม็ดเม็ดอันนี้พิมพ์เคยทำวิดีโอหนึ่งที่พิมพ์ระบุบอกอยู่แล้วว่าตัวพิมพ์เองเนี่ยพิมพ์ชอบใช้ไอ้เจ้าเม็ดเม็ดเนี่ยนะคะของเลอซาช่าเพราะว่ามันใช้ หลังจากที่เราสระผมแล้วเนี่ยนะแล้วเราใช้อันนี้ลงเส้นผมนะคะจะบอกว่ามันสุดยอดมากเลยเพราะว่าเวลาเราเจาะเนี่ยนะคะ1เม็ดสำหรับพิมพ์นะต่อให้ผมยาวนะ1เม็ดสามารถใช้ได้ถึง2ครั้งแล้ว เวลาที่เราเจาะเนี่ยนะกลิ่นมันจะหอมออกมาทันทีแล้วพิมชอบมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะเข้าใจว่านี้น้ำมันมะกอกอันนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีหลายๆสีหลายๆรสนะคะแต่พิมไม่เคยชิมนะเข้าใจว่าไม่ควรจะชิมด้วยนะคะมาผสมกันเลยดีกว่านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่ทั้งหมักไปแล้วนะคะ แล้วก็ สระทิ้งนะคะ คือหลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยพิมสระผมด้วยนะ เพราะพิมรู้สึกว่ามันมันเกินไปสำหรับตัวเองค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบแบบนั้นนะคะ ก็ทิ้งไว้แบบสระด้วยน้ำเปล่าก็ได้นะคะ หลังจากที่ดูดิ ผมเป่าเสร็จแล้วเนี่ยมัน สุขภาพดีขนาดมันตกมันมีน้ำหนักนะคะ ให้ดูแม้กระทั่งปลายที่แบบสั้นๆมันก็ตกลงนุ่มมากๆพริ้วสุดขีดนะคะ เพราะนั้นสูตรนี้อย่าลืมทำสักประมาณ
ลองได้ค่ะ
2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แล้วเราเจอกันในเร็วหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบนะคะ แล้วเราเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ